สวัสดีครับท่านผู้ชมสถานการณ์ล่าสุดในตอนนี้ครับของยิมกุนขแมร์ต้องใช้คำว่าวิกฤตหนักมากๆกันแล้วครับที่ในตอนนี้ครับล่าสุดเลยครับทางผู้คร่ำหวอดในวงการกุนขแมร์เขานะครับได้ออกมาเปิดเผยถึงความจริงที่ไม่อาจปิดบังและก็ไม่ยอมทนที่จะสร้างภาพโกหกคนเขมรด้วยกันแล้วครับที่เขานะครับชอบออกมาบอกว่ากุนขแมร์ของพวกเขาได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติและชาวต่างชาติเขาก็ชื่นชอบในศิลปะการต่อสู้ของเขมรเอามากๆซึ่งเราก็มักจะเห็นกันอยู่บ่อยๆครับว่าที่พวกเขานะครับชอบนำเสนอถ่ายคลิปวิดีโอชาวต่างชาติซ้อมกุนขแมร์ในยิมกุนขแมร์ของพวกเขาครับและล่าสุดนี้เลยครับทางเขาเองก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลถึงสถานการณ์ในตอนนี้ครับว่าเพียงระยะเวลาไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเท่านั้นครับได้มีการปิดยิมกุนขแมร์ไปแล้วมากกว่าเกือบสิบแห่งเลยครับแล้วก็มีแนวโน้มนะครับที่จะไม่หยุดอยู่เพียงแค่นั้นด้วยครับเพราะว่ารายชื่อยิมที่เขานะครับได้ระบุเอาไว้ว่าได้ปิดตัวลงก็เป็นยิมเบอร์ต้นๆของกุนขแมร์ทั้งนั้นเลยครับแต่เรื่องราวนี้ครับที่ทำเอาพวกเขาเจ็บช้ำน้ำใจสุดๆเลยครับเพราะว่ายิมออกกำลังกายที่พนมเปญครับที่ก็มีคลาสการสอนมวยไทยด้วยนะครับกลับไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยครับแถมชาวต่างชาติก็นิยมเรียนกันด้วยไม่ต้องมาปิดตัวลงเหมือนกับยิมกุนขแมร์ของพวกเขาเลยครับเนี่ยครับชัดเจนสุดๆเลยครับและสำหรับรายละเอียดต่างๆในเรื่องราวนี้ครับรวมไปถึงคอมเมนต์ของแฟนๆกุนขแมร์พวกเขาเองจะมีความคิดเห็นและรู้สึกกันอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้มวยเนรคุณอย่างมานูศิลปังนะครับที่ต้องออกมาประกาศขายยิมกุนขแมร์เพราะว่าไม่มีเงินรักษาตัวเนื่องจากเขาเองก็โดนเตะขาหักต้องออกมาเปิดรับบริจาคแล้วก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากชาวเขมรครับหรืออีกหนึ่งคนครับที่ต้องบอกว่าแอดเองนี่แอบสมน้ำหน้าอยู่เหมือนกันครับสำหรับทางเตียโก้ทิเซล่าที่ก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาประกาศขายอุปกรณ์ออกกำลังกายเลหลังปิดยิมกุนขแมร์อย่างถาวรเนื่องจากเจ๊งแล้วก็ขาดทุนย่อยยับเพราะว่าไม่มีคนมาเรียนเลยครับแม้แต่คนเขมรด้วยกันเองเขาก็ยังไม่มาเรียนกุนขแมร์ที่ยิมของเตียโก้เลยครับนี่ครับขนาดสองคนนี้นะครับเขามีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเป็นที่ชื่นชมของคนเขมรว่าเป็นชาวต่างชาติครับที่เคยเป็นนักมวยไทยและยอมผันตัวมาให้การสนับสนุนเป็นนักมวยกุนขแมร์แต่กลับกลายเป็นว่าในตอนนี้ครับยิมกุนขแมร์ของพวกเขาที่มีชื่อเสียงก็ยังไปไม่รอดเลยครับซึ่งสถานการณ์ล่าสุดในตอนนี้ครับกูรูกุนขแมร์ครับเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยความจริงแบบชนิดที่ว่าไม่ต้องสร้างภาพกันแล้วครับว่าตอนนี้ครับยิมกุนขแมร์ในกัมพูชาเริ่มทยอยเจ๊งแล้วก็ปิดตัวลงไปเป็นแถบๆแล้วครับแถมที่น่าเป็นห่วงสุดๆครับก็คือแต่ละยิมที่ได้ปิดไปก็ถือว่าเป็นยิมกุนขแมร์หลักๆของกัมพูชาซะด้วยครับซึ่งสาเหตุหลักๆเลยนะครับที่ทำให้ยิมกุนขแมร์ของเขาต้องปิดตัวนะครับแอดได้ลองไปหาข้อมูลมาแล้วครับจากข้อมูลที่แอดได้หามานะครับเขาก็บอกไว้ประมาณว่ายิมกุนขแมร์หลายๆแห่งที่กำลังทยอยปิดตัวลงในช่วงนี้ทั้งๆที่เป็นยิมที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ไม่นานแต่ก็กลับไม่ได้รับความสนใจมากพอที่ถึงแม้ยิมเหล่านี้จะเน้นรูปลักษณ์ภายนอกให้ดูเป็นค่ายมวยที่ทันสมัยดูเป็นระบบแต่ก็ต้องใช้การลงทุนที่สูงตามไปด้วยอีกทั้งกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าก็จะเน้นไปที่ชาวต่างชาติเป็นหลักที่สนใจอยากจะเรียนกุนขแมร์ แต่เนื่องจากจำนวนคนที่มาเรียนกลับมีไม่มากพอ บวกกับคนเขมรที่ชอบออกกำลังกาย ก็หันไปใช้บริการของยิมที่เป็นลักษณะแบบฟิตเนส ก็ทำให้ตอนนี้หลายยิมที่ดูเหมือนกับค่ายมวยกุนขแมร์ต้องปิดตัวลงอย่างต่อเนื่องอยู่ในขณะนี้ครับ ก็สรุปง่ายๆเลยครับ ยิมกุนขแมร์ที่เกิดขึ้นมาใหม่ในตอนนี้ครับ สองสาม ปีที่ผ่านมาที่พวกเขาสร้างกระแสเคมเรามาตั้งแต่ซีเกมนะครับ เขาก็คงอยากจะใช้ดราม่าเนี่ยครับ คิดว่าชาวต่างชาติคงจะรู้จักคำว่ากุนขแมร์และอยากมาเรียนกุนขแมร์มากขึ้น เพราะถ้าดูจากภาพยิมกุนขแมร์ของเขานะครับ น่าจะลงทุนสูงอยู่เหมือนกันครับแต่ตอนนี้ครับความจริงปรากฏแล้วครับ เพราะว่าก็ไม่มีชาวต่างชาติให้ความสนใจมากพอ หรือแม้แต่คนเขมรเองครับที่เขาชอบออกกำลังกาย เขาก็จะไปใช้บริการของฟิตเนสซะมากกว่าครับ และข้อมูลนี้ครับน่าจะทำเอาแฟนๆกุนขแมร์นี่เจ็บจี๊ดเลยครับ เพราะยิมออกกำลังกายยิมหนึ่งครับที่มีชื่อว่าฟาเวล่าพนมเปญก็กลับไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยครับ แถมยิมนี้ครับก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาติ และยิ่งมาดูในคลาสเรียนคลาสการสอนเนี่ยครับอยู่ในกัมพูชาแท้ๆครับกลับใช้คลาสมวยไทยเอามาสอนชาวต่างชาติที่ได้มาใช้บริการในยิมนี้แทนกุนขแมร์เฉยเลยครับ ซึ่งเหตุผลครับก็ง่ายๆเลยครับ อย่างที่เราทราบๆกันดีครับว่าสำหรับชาวต่างชาติครับถ้าใช้คลาสกุนขแมร์ทางยิมก็คงจะรู้ดีครับว่าชาวต่างชาติเขาคงไม่รู้จักคำนี้ และถ้าอยากจะดึงชาวต่างชาติให้เข้ามาใช้บริการครับเขาก็ต้องใช้ชื่อคลาสที่มีชื่อว่ามวยไทยครับไม่อย่างนั้นนี่ไม่มีคนมาเรียนอย่างแน่นอนครับเอาละครับถัดไปครับเดี๋ยวเราลองไปฟังมุมมองความคิดเห็นของแฟนๆกุนขแมร์เขาหน่อยครับจากวิกฤตในช่วงนี้ครับของยิมกุนขแมร์ที่ต้องทยอยปิดตัวเพราะว่าไม่มีคนมาเรียน พวกเขาเองจะมีความคิดเห็นจะรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันเลยครับ มาที่มุมมองแรกครับ คนเขมรคนนี้เขาก็ได้เข้ามาบอกว่ารู้ดีอยู่แล้วว่าเจ้าหน้าที่ทีมงานของสหพันธ์กุนขแมร์เราเขาก็ไม่ได้สนใจอะไร แถมยังทุจริตและไร้ความสามารถพอเจ้าหน้าที่เราเป็นอย่างนี้แหละ อีกหน่อยประเทศชาติก็คงไม่เหลืออะไรแล้ว มุมมองถัดไปครับ คนเขมรคนนี้เขาก็บอกว่าตลาดเขมรเรายังเล็ก แถมชาวต่างชาติพวกเขาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจคำว่าศิลปะการต่อสู้ของเขมรเท่าไหร่ ซึ่งเรื่องนี้เราก็ต้องทำใจ ต่ออีกหนึ่งมุมมองครับ คนเขมรคนนี้ครับเขาก็เข้ามาตัดพ้อว่าสำหรับการเปิดยิมกุนขแมร์ที่กัมพูชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าของที่เป็นชาวต่างชาติ อนาคตในธุรกิจนี้อาจจะไม่มีอีกแล้ว เพราะขนาดค่ายมวยในเขมรที่เจ้าของเป็นคนเขมรเอง ก็แทบจะไม่มีคนเรียน ค่ายมวยบางแห่งแม้แต่หลังคาก็ยังไม่มีเลย ต่อกันที่อีกหนึ่งมุมมองครับเมนนี้เขาก็บอกว่าปัญหาหลักส่วนหนึ่ง อาจจะเป็นเพราะค่าเช่าสถานที่ในเมืองหลวงของกัมพูชา ที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะแพงเอามากๆ และอีกหนึ่งมุมมองของคนเขมรครับ คนนี้เขาก็บอกว่าการที่คิดที่จะทำธุรกิจเปิดค่ายมวยกุนขแมร์ในกัมพูชา เป็นความคิดที่ผิดมหันต์แต่ถ้าเปิดคาเฟ่เปิดร้านนวด รับรองเลยว่าไม่มีทางเจ๊งง่ายๆแบบนี้ อีกหนึ่งมุมมองคนเขมรครับ คนนี้ครับเขาก็ได้เข้ามาให้ข้อมูลไว้ว่า ทุกวันนี้นักมวยกุนขแมร์ที่ได้ขึ้นชกถ่ายทอดสดอยู่บนทีวี แจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือนักมวยจากค่ายเดิมๆและขึ้นชกกับค่ายมวยเล็กๆที่ก็มีเพียงแค่ไม่กี่ค่ายแล้วก็เห็นอย่างนี้กันมานานแล้วไม่เห็นเปลี่ยนแปลงกันสักทีต่อกันอีกหนึ่งมุมมองครับเมนนี้ก็บอกว่าทางสหพันธ์กุนขแมร์ควรให้การสนับสนุนบ้างโดยเฉพาะการพัฒนาค่ายมวยเล็กๆมันน่าจะเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนมากกว่าเอาละครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือความคิดเห็นของแฟนๆกุนขแมร์เขาครับรวมไปถึงเรื่องราวสถานการณ์ล่าสุดในตอนนี้เลยครับที่ยิมกุนขแมร์ยิมหลักๆยิมใหญ่ๆครับได้ทยอยปิดตัวลงเนื่องจากว่าลงทุนไว้เยอะครับคิดว่าจะมีชาวต่างชาติครับเขามาเรียนกุนขแมร์แต่สุดท้ายครับก็เจ๊งไม่เป็นท่าเลยครับทยอยปิดไปนับสิบยิมเลยครับตอนนี้แต่กลับกันครับยิมออกกำลังกายในกรุงพนมเปญครับที่เต็มไปด้วยชาวต่างชาติที่เขาได้เข้ามาใช้บริการนะครับยิมนี้ครับกลับมีคลาสสอนมวยไทยแล้วก็ไม่กล้าใช้คำว่ากุนขแมร์เอามาสอนด้วยครับเนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยครับเห็นภาพชัดเจนครับว่าไม่มีใครเขารู้จักคำว่านี้ครับแอดมีเพียงเท่านี้ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ